สวัสดีครับวันนี้เรา
มาไหนลูก
มาเกาะช้างกันครับ
เกาะช้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันนะครับ ตามน้องดัดไปเลย
ไปกันเลย ดัชคุง ฝากกด subscribe ช่องดัชคุงด้วยนะครับ นั่งเรือแล้ว
วันนี้เรามาขึ้นเรือที่เกาะช้างเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาตินะครับ พาเลี้ยวเข้าไปเลย คนเริ่มมาเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราต้องมาจอดรอขึ้นเรือที่ลาน
หลังจากนั่งเรือมาครึ่งชั่วโมง เราถึงเกาะช้างแล้วนะครับ
ใช่ครับ วันนี้เราพักที่ไหนน้องดัชจำได้ไหมลูก
ทำไม
รีสอร์ทชื่ออะไร
วิชาชื่อ
เดอะอะไร
เดอะสกา
เดอะสปาลูก เดอะสปาเกาะช้างนะคะ มาถึงเกาะช้างแล้วทุกที่เราจะเลี้ยวขวาใช่ไหม แต่คราวนี้เราเลี้ยวซ้ายนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยหรือเปล่า
ทุกที่เราเลี้ยวทางนี้เหรอ
ใช่ แต่วันนี้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ เดอะสปารีสอร์ท
นี่
นอนกี่คืน รอบนี้มานอนกี่คืน
สองคืน
2 คืนเลยนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่รีสอร์ทนะคะ
2 คืน 3 วัน
ตอนนี้น้องดันมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปบนห้องกันนะ
นี่เหรอที่
ไม่รู้เดี๋ยวรอพี่เขาลูก ถึงห้องแล้วนะคะ นี่ภายในห้อง น้องดัดพาแม่ชมห้องหน่อยครับ มีอะไรบ้าง
ข้างหลังมีที่นอนนะ
อันนี้เป็นเตียง แล้วข้างหลังเรา มีเตียงเสริม นี่น้องดัดนอนตรงนี้ได้นะครับ
ไม่นอนตรงนี้
เป็นโซฟาเบด
นี่มาดูห้องน้ำห้องน้ำใหญ่มาก
พาไปดูห้องน้ำ
นี่น้ำก็จะเป็นแบบ
มีฝักบัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีอ่าง
มีอ่างนี้
ไปพาเพื่อนไปดูสระน้ำกันดีกว่าลูก
หนูอยากลงแล้ว
อยากลงแล้วเหรอร้อนใช่ไหม นี่นะครับ
ลึกปะเนี่ย
ไม่น่าลึกนะลูก นี่สระน้ำตรงนี้ เราเอาขาลงไปสิ เนี่ยตรงเนี้ยไม่ลึกมาก
อู้เย็น
เย็นป่ะ
อู้เย็น
ถ้าหนูร้อนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำกันนะ
เดี๋ยวแม่เล่นนะ เขาไม่คิดเหรอ
กินขนมได้เลยน้ำขนมไม่คิดเงินเพิ่มครับ โอวัลตินด้วย
มีห่อเล็ก หนาว
น้ำเย็นใช่ไหมครับ ไหนดูซิลึกเปล่าลองลงซิ
แม่มาดู พ่อหนูกลัวลึกอ่ะ
ลึกก็ไม่เป็นไรหนูใส่ปลอกแขน
โอ้เย็น โอ้เย็นแม่หนูยืนถึง
อ๋อหนูยืนนะ อ๋อ
ตอนนี้หนูยืนอยู่นะ
สระน้ำไม่ลึกนะคะประมาณอกน้องดัดเอง ชอบเลยใช่ไหมแบบเนี้ย
ดูนะหนูเดินลงไปเลย
โอ้แค่นี้เองไหนเดินมาตรงนี้สิ ลึกเปล่า
ไม่ลึก
ไม่ลึกเนาะเท่าอกน้องดัด เด็กเล่นสบายเลย
เฮ้ยเย็น
หายร้อนเลยใช่ไหมลูก
โอ้ยเย็นอ่ะ
<laughs> หนาวเลยเมื่อกี้ยังร้อนอยู่เลย
ไม่ลึกไม่ลึก
ชอบไหมลูก
ชอบไม่ลึก จริง
เอาว่ายมาหาแม่หน่อย
ๆนี่หนูเดินไปเลย เรามากินข้าวเย็นที่สลักเพชรซีฟู้ดกันนะครับ
ไปเลยลูก
เย้ เราเข้ามาจอดทางนี้
ตามพ่อไป ที่นี่เรามาเลือกปลาได้เลยนะ ตักขึ้นไปให้เขาทำอาหารได้เลยลูก
นะ
อ๋อ ฝั่งนู้นตัวใหญ่ตรงนี้
เอ้ย
นิ่งมากนี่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 
นั่นเกาะที่เรานั่งเรือมา นี่หนูกินข้าว
อาหารอย่างแรกมาแล้วนะครับ กุ้งผัดเปรี้ยวหวาน
มันพูดไม่เป็น
ลองชิมดูลูก
ดีอ่ะ
เปรี้ยวหวานหวาน
เปรี้ยวนะ กินหมดแล้วนะครับอิ่มมากเลยเดี๋ยวเราขอตัวกลับโรงแรมก่อนนะครับ
ครับ
เรานอนที่นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย